สบายดีพ่อแม่พี่น้องกายินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะกาตอนนี้อันเฮามาอยู่ที่บ้านของน้องบุญคงเนาะทุกคนเนาะพอดีเฮาเดินทางมาหาอ่าน้องบุญคงก็คือมีจุดประสงค์อยากเอาข้าวสารอาหารแห้งที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นได้ส่งมาให้เฮานี่เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะกาเฮาก็เลยได้คนมาเป็นที่เรียบร้อยอันนี้เป็นเฮือนของน้องทุกคนเนาะ อ่าตะกี้เฮาก็ได้ไปสอบถามแบบคร่าวๆน้องบุญคงไปโรงเรียนยังบ่มาเทื่อทุกคนเนาะก็เลยว่าเฮาได้มาแล้วระยะทางมันไกลเนาะทุกคนเฮาก็เลยจะอ่าเอาหมอไปพอเพิ่นพอพอกับบุญนำอยู่นี่พอกับอ่าน้องของบุญคงอะนะเนาะอ่าเฮาก็จะมอบให้ทางพอของน้องเอาไว้เลยเนาะนี่อันนี้เป็นเฮือนเพิ่นทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งเฮือนเพิ่นน้อยนึงในบุญนำอยู่นี่บุญนำสิวะ สบายดีเพิ่นนะ
สบายดี
น้องไปโรงเรียนนะ
น้องกำลังสิไป
กำลังสิไปเนาะกำลังสิไปโรงเรียนเพราะว่าโรงเรียนน้องอยู่นี่แหละเนาะแต่บุญคงอยู่พุ่นเนาะโรงเรียนน้องบุญคงอยู่ไกลเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวจักหน่อยอ้ายขอเบิ่งเรือนหน่อยหนึงเราอ้ายสิเอาขนมให้น้องฝากไปโรงเรียนนะ
บ่
ฝากขาบ่นี่นะโดยเนาะเนี่ยอ่ารอบๆเพื่อนเพิ่นจะปลูกหัวสิไข่เนาะอันนี้มันมักมักมักบวบแม่นบ่แม่นเนาะกำลังเป็นดอกเพิ่นก็กินหลายเทื่อแล้วนี่แทงอันนี้เฮาซื้อมาก็เจ้าเฮ็ดนะแทงน้ำยังบ่ได้เฮ็ดเทื่อเนาะแม่พอดีอ้ายก็อยู่นี่สบายดีอ้าย
อืมเอาไปดิ
อืมเอื้อยไปทางไหนเด้
ไปอันน่ะให้ไปพูดเขา
มุดเขาอะเขาเฮานี่
อืม อืม
ยังบ่แล้วงา
โอ้บ่แล้วขุดยังหุดเขารอได้เขาปีก็ยังบ่หุด
น่ะกว้างอะ
วางแล้วก็ซ้ำ
เอาแห้งกันติ
เออเอาแค่
บุญคงไปโรงเรียน
เออ
เอาข้าวไปกินดิ
เออเห็นมาห่อเข้าไปก็จะมา
เอ อห่อข้าวไปกินน้ำมอสีแล้วปีนี้เนาะ
แม่นมันว่าย่างก็เรือแห้งบ่เทื่อหมู่ก็บ่มาเด้
เอาว่ารถทีเขาไปเขาเอาหายไป
มันคือจะบ่ขี้บ่มีหมู่ไปก็ผู้เดียวไปแล้วบ่มีคู่นั่นน่ะ
เออ เวลารถทีไปเราขี่ผู้เดียว
เออ
บ่มีหมู
เออมัน
ก็เลยยาวไปน้ำหมูซะ
เออเป็นนั่นเนาะมันว่าเออไปผู้เดียวก็มองใจไปนำหมู่ซะไป
เออ เนาะ
เออ
หมูก็ยังเลี้ยงอยู่ติ
หมู่เออ
ยังเลี้ยงอยู่เนาะ
อืม
อืม
มา
เอาเฮือนไฟมาเฮ็ดอยู่พี่เนาะนี่เนาะ
เอออันนี้เฮ็ดนึ่งนึ่งข้าวนึ่งหยังอยู่นอกนี่มันอยู่ข้างในก็บ่จะแป้งเงินครัวก็บ่ได้แป้งตัดเอาความ
เออ เนาะเออเอาฝามามุงใช้บัดนี้
อืม
เฮ็ดเป็นเฮือนครัวก็ได้แต่งอยู่ครัวกินเนาะ ข้าวนี่ยังบ่ได้เอามาให้จักหน่อยเด้อที่
บ่แม่เอามา พอกินแล้วเอามาตักเอามันแห้งยังเอามาซี่กินเอาเอามาแต่
เอาพี่เอาไปคนเครื่องช่วยกัน พอดีเอาเครื่องมาให้ผู้ใหญ่ใจะบุญเพิ่นซื้อมาให้ เราก็เลยตามมา เอาไปเลย แค่นี้ดิ
ไปนี่ไปนี่เด็กน้อย
เอาเอาลังใจ
สำหรับคนเจ้าผู้เดียวเลยพี่น้อง
เอาไปเลยบุญนะ
มาเอาเอา มาม่าตามเคยเนาะ มัดหนึ่งพี่น้องสามเนี้ย
เอาไป
ไปช่วยกันเนาะ
เออง่ายไหม เอาเครื่องให้เขาเจ้ากันจักหน่อยเขาเจ้าจะบ่ฮู้ เขาจะเอาไข่ไปเดือนนี้เนาะ เดือนนี้แล้วก็จะบอกน้องมาเอาเครื่อง ปลากระป๋องกับอ่า เนี่ยยังอันนี้ได้เนี่ยยังปลากระป๋องกับปลานา เนี่ย เดี๋ยวมันจะนะ โอเคหมด <laughs> วนไปรูปๆแล้วเนาะ กะโอเคเนาะตอนนี้เฮากะขนเครื่องขนของมาอยู่ในเฮือนเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคน ใส่ไหม โอเคเอาสบายดีอีกทีนึงอ่ะ
อืมเจ้าสบายดี
อ่าสบายดีบุญนำ บุญนำเข้าปอหยังแล้วปีนี้
ปสาม
ปสามอ่ะเออปสามนี่อยู่บ้านเฮามีเนาะ
มีเออ
แต่ว่ามัธยมขึ้นไปมันตกไปบ้านบ้านเหนือพุ่นเนาะ
แม่นอ๋อ
บ้านมันหยังก่อนนั่น
บ่อันไปนี่ก็ไปหมดพุ่นก็บ้านลืมบ้านทึงบ้านลือนี่ก็ ไปบ้านละสูงบ้านนั่นน่ะ
ชื่อบ้านมันหยังอันนั้น
บ้านน้ำยาเดี๋ยวนี้เขาก็เอิ้นรวมน้ำยาวทั้งหมดเออ
โอ้เป็นบ้านน้ำยาวหมดเลยเนาะ
เออแม่นอ๋อ
อ๋อเป็นบ้านใหญ่น้ำยาวเนาะ
เออแม่นอ๋อ
แบบเขาห่วมเข้ากันเนาะ
อืมๆอันนี้ก็แปดหมู่บ้านมันนี้เข้ามาร่วมน้ำยาวนะเออ
เออ เนาะ สมพ่อบ่ใหญ่เนาะ
นั่นน่ะเนาะ
แปดทั้งหมดมีแปดบ้านเนาะแล้วเขามาเป็นบ้านใหญ่น้ำยาวเนาะ
อืม อืม
อ่า โอ้เอื้อยไปฮูดเข้าทุกเมื่อ
แม่นอ๋อไปเออเอาให้งานเข้าได้มื้อ
เอา
นั่นก็
เวลาวันเสาร์วันอาทิตย์ก็บุญโค้งเนาะไปช่วยเนาะ
เออนั่นน่ะเนาะ
อืมอืมอืม
จะเป็นไปแทนให้งานเข้ามื้อวันเสาร์วันอาทิตย์ก็จำเป็นไปนำแม่
อ๋อ ถ้ามี เฮาแปลกใจว่าบุญโค้งยางไปโรงเรียนเป็นหยังบ่รถถีบไปในรถถีบลาวกับพี่เนาะเฮาเฮาเคยซื้อให้เนาะแล้วก็
อืม แม่นอ๋อ
อันตามที่เจ้าว่าแม่นบ่มีหมู่ขี่ไปนำ
เออแม่นแล้วบางมื้อมันก็ถ้ามีหมู่ไปก่อนมันไปนำลาให้นึงมันก็เอารถไปเออ
เอารถถีบไป ถ้าว่าได้ไปนำหมู่ก็ย่างไปเนาะพอไปผู้เดียวก็มองเนาะเหงาเนาะ
เออนั่นน่ะเนาะ เออนั่นน่ะมันคิดเออไปบ่นึงโตยไปผู้เดียว จะเป็นบ่มีหมู่ก็ไป นำหมู่พอหมู่ถ้าทันเวลาถ้าจากซ้ายนึงมันก็เอารถที่ไปเออ
เอารถที่ไปอืมอืม อืมโอ้สภาพไทยนางเฮือนของเฮาอันนี้บ่นอนผู้ใดบุญโค้งยังบ่ได้มานอนเฮือนนี่ติ
บุญคงแท้แป้งนอนทั้งนั้นเออ
นอนละ
นอนเออ
นอนมาบ่เนี่ย
เออ
เอ่ออันนี้พ่อกับแม่บุญนำนอนใส่
เออนอนด้วยกันแหละ
บุญนำนอนนี่นอนน้ำนอนน้ำอายติ
เออมันนำนอนเออนำแม่ พอ
เอ่อ อันนั้นบ่นอนผู้ใด
อันนี้มันลูกสาวทางพ่อผู้กี้นะเออ
เออแม่ผู้นี้ ลามาอยู่นำติ
เออเขาก็ลูกทางบ้านมากก็บ่ได้ได้เฮือนได้ห้อเขาก็มาพักทางกับมันอายน้องกันเออเขาก็มาอยู่
อ๋อมาไหมอ่ะ
เออ
อืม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 โดย ก็คิดว่าบุญโค้งยังบ่ได้มาอยู่นี่สิเนาะตอนนั้นลาบ่มีบ่นอนเนาะ
เออ
ลาไปนอนเฮือน
อืมอืม
แม่เฒ่าอ่ะนั่นน่ะ
แม่นเอา
อืมงานแม่เฒ่า เออนี่เอาดอกไฟก็ใส่อ่ะ
ดอกไฟแท้ นี่ใส่ดอกไฟน้อยมื้อก่อนก็แตกก็บ่ได้มีเงินซื้อทอมื้อนี้มันยังมืดยังนั่นบ่ได้
น่ะ อันนี้อันนี้เฮาบ่มีดอกไฟเนาะ
เออบ่มีดอกไฟนั้นมันหัวได้
แต่ว่ากระดานไฟมันยังก็มีก็เนาะ
เอออันนี้
อืมนะ ยังอันดอกไฟนี่ก็ใส่ตัวนี้ติ
เออเดี๋ยวนี้ใส่นั่นเฮาแป้งใส่บ่ยุยะธรรมดามันก็บ่หุ่งบ่
อ๋อ ปองเยี่ยมได้คือบ่แปลงใช้สาย
อันนั้นบ่มีไม้แด่เฮาใส่ไม้ก็บ่เจ็บบ่คักได้เฮาก็ก็เลยเออ
เฮ็ดวงกบบ่ดีติ
เอออันนี้ก็มันเฮาแป้งใส่คือแนวนั้นโอ้แล้วอืม
อ๋อ ใส่วงกบบ่ซื่อนี่ใส่บ่ได้ เพราะว่าแผ่นแผ่นเรียบนี่เขาซื้อมาให้แล้วนะเนาะ
อันนี้ อืม
ยังยังติ
ยังยังสองแผ่นเอ้ยแล้วแต่แผ่นเดียวได้
อืม อืมแม่นเนาะเพราะว่าเขาซื้อมาให้เฮ็ดปองเยี่ยมเฮ็ดประตูนี่นะ
อืมอืมอืม
เนาะ
แม่น แล้วมันยังบ่มีไม้ครอบทั้งคืนอันนี้นะ
อืม
สิบ่
อุงน้ำได้บ่แปลงใช้บ่ได้ใช้น้ำ น้ำ
น้ำน้ำแท้ยังเปะใส่บนห้องน้ำนี่เออ
ใส่ของน้ำนี่เฮาต่อมา
เออ แม่นอ๋อ
เอ่
ก็มันเฮาแป้งผู้เดียวมาแล้วเอา
อ อืม
ท่อนำเขา
เนี่ยถ้าว่าอันนั้นก็เอาอุ้งนี่ไปแปลงอุ้งน้ำก็ได้
อืม
อืมถ้าบ่มีก็เอาอุ้งน้ำแปลงอันเฮาซื้อมาให้น่ะ
อ่า
แปลงใช้เวลาใช้น้ำก็สะดวกสบายเนาะ
บ่นี้ถ้าว่ามันพอปลูกขึ้นโคแล้วเขาจะตั้งพอสูงหน่อยนึงแล้วต่อน้ำใส่ในเพื่อเขาเปิดมันมีแห้งหน่อยนึง
อ๋อ อ๋อๆๆอันนี้ถ้าปลูกเฮือนครัวก่อนเนาะ
อืม
เนี่ยสีหน้าก็ยังบ่ใช้เนี่ย
แม่นเอา
เบิ่งปีนี้ก็พากันไปตัดไม้เหี้ยแล้วก็มาใช้เอาเนอะ
อืมบ่เออถ้ามันพอเดี๋ยวนี้มันก็
มันฝนช่วงนี้อ่าช่วงนี้มันฝน
ยามเออฝนยามนั้นน่ะก็ยุ่งแด่อยู่ป่านี่ก็
อืม แม่น
ลำบากแด่ก็
พุ่นแหละถ้าวิทย์ยามฝนก่อนวิทย์ยามฝนก็พากันไปตัดไม้เหี้ยน่ะมาซับๆๆๆแล้วก็
เออ เออซับทางบ้านเก่าก็ซ่านจะนั่นเออคือ
สานใส่ อืม สานลายสองงามๆใส่ก็งามก็เห็นเขาเฮ็ดน่ะ
อืม แม่นอ๋อ
ลายสองลายสามเขาเฮ็ดลายตั้งลายนอนเนาะ
อืม
ใส่งาม อืมพากันแปลงใส่มันดีมันงามนะ
แต่อันนี้ฝนมานี่ถ้าบ่มีลมนี่ก็บ่เปียกอันนี้นะ
อืมๆเพราะว่าเฮาเฮาเอาไปมันหลายเด้
ทำ เออ
แมตรหนึ่งพุ่นที่เอาไปน่ะ
แม่นอ๋อ
แต่ก็ได้ใช้นะสีหน้าน่ะเฮือนบ่มีสีหน้ากาบินมามันสิร่วง
เออ
ถ้ากาบินร่วงเฮือนน่ะบ่ดีก็
เออ อันใส่นี่ก็สิใส่อยู่
อืม
ถ้าใส่ยามปลุกนะเฮือนครัวเด้
เบิ่งวิทวิทยามฝนแล้วก็พากันใส่นะ
อืม
แล้วก็แปลงปะปองเหี่ยมปองหยังในแปลงมันงามๆใส่ซะ
อืม
เฮ็ดจั่งนี้มันก็มายุ่งมายะนะ
อืม
เบิ่งเป็นเครื่องเป็นของเก็บเมียนดีๆคืออันดินบล็อกนี่ป้านอกก็ได้
อันนี้นี่เฮาปะนกก็ยันเด็กเออน้อยทับบ่นึงเป็นตานั้นเฮาก็เลยเลียนทางนี้บ่อนนั่งบ่อนนั้นใส่ธรรมดานี่
คนรัก อ๋อ <laughs> เนาะเฮ็ดบ่อนนั่งบ่หยัง
เออ
อืม เฮ็ดอันกอกออุ้งกอหยังเลี้ยงกบเลี้ยงหยังก็เป็นก็อันนี้นะ
อันเป็นเป็นเด้ทางนอกน่ะนุกว่าทราบว่าจะแป้งบอกเอาซอกเอาเสาใส่หั่นว่าแป้งตัวเอาห้องนอน ตัวยามใดตัวมาเฮือนนี่ตัวบ่ได้นอนนอนแต่เฮือนแม่เฒ่าได้
อ๋อลูกสาวมันติผู้ไปเฮ็ดเวียกหั้นเนาะเนาะ
เออ แม่นอ้อมันก็ว่านั่นเฮาก็ว่าเออพอบ่ทันบ่มีอันเงินไปซื้อแต่คันมีเงินซื้อนี่เฮ็ดซุมื้อเฮ็ดน้อยนะก็หากได้ มันก็ว่าติว่านั่นน่ะว่าเออแนวจะแป้งก็แป้งอันนี้พวกเฮ็ดไว้ประตูนี้เพื่อหยังก็ว่าแต่ห้องนอนนั่นแหละถ้าว่าอันนี้เฮาเฮ็ดเป็นห้องนอนเฮาก็ไขประตูนี้มันก็เป็น
อ๋อ อ๋ออ๋อๆ
ทางซองประตูคือกันเออ
ถ้าว่าทางนี้ก็เป็นห้องนอนเนาะ
อืม
ก็เป็นประตูห้องนอนอีกอันหนึ่งเนาะแล้วก็เราก็เข้าทางนี้เอา
เออแม่นอ๋อ เออ
อ่า
อันนั้นก็แผนอันเป้าหมายไว้อันนั้นแหละ
โอเค อ๋อ <laughs> แผนการเราเฮ็ดแบบนั้นเนาะเพื่อให้ลูกสาวมาอยู่นี่เนาะ
เออ อืม อืม
อืมดีอะดีอะแบบนั้นก็
<coughs>
ก็มื้อนี้หั่นเราเอาเครื่องของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นแหละส่งเงินมาน่ะ
อืม
เราก็ซื้อมาให้ตามจุดประสงค์ของเพิ่นน่ะเพิ่นว่าเป็นห่วงเป็นใยเพิ่น เพิ่นนั่นเคยซื้อเป็ดให้บุญคงเลี้ยงก็
อืม
ผู้ใหญ่ใจบุญผู้นี้น่ะ
อืมแต่เป็ดเป็ดนี่ก็ แตก ก็ฮักฟักอันน่ะไข่ฮักบ่แตก แตกตัวหนึงนี่จะได้สี่โตได้ฮู้
เป็ดเป็ดก็ยังติยังเป็ดบุญคงน่ะ
เป็ดเอออันยังอันเทื่อแล้วนี่เฮาว่ายามเขาเกลือยามน้อยคือสิใส่หัวอาหารหลายโพดฮู้แหละบัดเฮาเกลือแล้วบ่มีอัน หัวอาหารซื้อให้กินเนี่ยมันต้องบ่กินบ่ไข่บ่เอ้ยหยังแด้
น่ะ โอ้อันน่ะแต่กี้อั่นเพิ่นเคยซื้อเป็ดให้น้องบุญคงเลี้ยง แล้วเทื่อนี้เพิ่นก็ส่งเงินมาให้ตืม
แต่เดี๋ยวนี้ก็เป็ดนี่ก็ยังแต่อันมีลูกน้อยก็มีอยู่แต่ยังมีซองแม่กับผู้ตัวนึงแหละ
อืม น่ะ
เออ
เฮ็ดแนวได้ค้ำได้ขายอะหรือว่าได้กินน่ะ
อันอันค่ายแท้นี่ก็ค่ายแต่ช่วงอึดแท้นี่บ่มีข้าวกินจักหน่อยนี่ค่าย
อ๋อ
ซองนั้นจักสองสามโตนี่ฮู้
เนาะ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็มีอยู่ที่เขากินน่ะ
เออ เออเดี๋ยวนี้ก็เอามาแบบเออทุกข์ยากนั่นแหละถ้ามื้อแดดนี่อยากจะได้กินถ้ามื้อบ่แดดบ่ได้ตากนี่ก็เอามาสิ
เอาข้าวไหม้มาเนาะ อืม
ก็บ่ดีแด้
โดยก็คือแนวนี้อ้ายอันผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งเงินมาให้ทางน้องบุญโคงนั่นแหละกับน้องบุญนำทางครอบครัวเฮาอ่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นบ่ส่งบ่ประสงค์ออกนาม
อืม
เพิ่นส่งมาหนึ่งร้อยห้าสิบดอล ตอนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบดอลร้อยหนึ่งได้อยู่สองล้าน หนึ่งร้อยห้าสิบดอลก็ได้อยู่สามล้านกีบ นะแล้วก็เฮาไปซื้อข้าวสารนะหนึ่งกระสอบน้อยนี่ เนาะหนึ่งซอบแล้วก็มี อ่าแนวซื้อมีสามแก๊สเนาะนี่
อืม
มีรสหมูสับ <laughs> แก๊สหนึ่งก็แสนห้าสิบเนาะทุกคนเนาะ
อืม
แล้วก็มีปลากระป๋องนี่สามแพ็ค แล้วก็มีไข่ไก่สามแตะ
อืม
แล้วก็มีขนมนี่เอาไว้ให้บุญนำกับบุญคง
เออ
ไปโรงเรียนฮู้บางทีอยากกินข้าวกินน้ำแบบฉุกเฉินนะ
แม่นอ๋อ
อืมก็ไว้กินแก้
นี่เมื่อกี้ก็ว่าอ้าบ่มีเครื่องกินก็ว่าสร้างเฮ็ดอะไรก็กินแต่ข้าวกับแจ่วกับมักเผ็ดเออก็อดทนไปก็ว่า
<laughs> อ่าแน่จักหน่อยก็ทอดไข่ทอดหยังกินก็ได้เนี่ยจะมีอันนะเกลือเด้
เออ
จะมีเกลือแป้งนัวเขาซื้อมาแล้วก็มีน้ำมันเอาไว้ทอดไข่ทอดหยัง
อืม
ทอดผักทอดหยังก็ได้แล้วก็มีน้ำแม็กกี้นี่ อืมเขาซื้อมาตัวนี้ทั้งหมดนี่เขาซื้อนี่หมดอยู่หนึ่งล้านสามแสนสามสิบพันกีบ
อืม
เขาซื้อนะแล้วก็ข้าวสารอีกเก้าแสนห้าสิบพันข้าวสาร
อืม
รวมกันก็หมดอยู่ อ่าสองล้านสองแสนเก้าสิบ
อืม
ยังเหลือเงินอยู่เจ็ดแสนกับสิบพันกีบ นะ เขาก็จะเก็บไว้ให้อันนี้ไว้ให้อันนะ อ้ายนี่เก็บไว้ใช้จ่ายในครอบครัวสิ่งที่จำเป็นมันหยังก็สมมุติว่าน้องบุญคงน้องบุญนำบ่บ่มีปึ้มมีบิกเนาะ
อืม เออเออนั่นนั่นแหละ
บ่มีนี่มีนั่นหรือเจ็บเป็นซื้อยุกซื้อยานะก็ให้ทั้งอ้ายนี่บริหาร
อืม
อันเงินที่ส่วนยังเหลือนี่นะเจ็ดแสนสิบพันกีบเนาะอ่ะ
นั่น อืมทุแล้วนี่ก็แนวนั้นเออเจ็บหัวมันก็ว่าบ่ได้ไปแต่วันซื้อนี่มื้อวันจันทร์แท้เขาก็จะบ่ไปฮู้มัน
อืม โดย
อ่า
นับเบิ่งดูแม่นบ่
เจ็ดอ่าแม่น
แม่นเนาะ
อืม
<laughs> เจ็ดแสนสิบพันกีบเงินที่เหลือมาทุกคนเนาะ ก็นั่นแหละอ้ายเพราะฉะนั้นเฮาก็จะได้มามอบให้อ้ายแล้วก็เบิ่ง อ่าฝากให้อ้ายเบิ่งแยงทั้งลูกทั้งเมียคือเก่านั่นแหละ
เออ
ดีใจบ่อ้าย
อืมดีใจเออ
ดีใจเอาขอบมกขอบใจก็อวยพรเพิ่นนะ
เออขอบอกอืมขอบอกขอบใจเออผู้ใหญ่ใจบุญเออ ก็ให้อยู่ดีมีแฮงเออ
อ่า เอาเนาะก็เฮาก็ดีใจที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นส่งเงินมาช่วยเฮาหั่นน่ะเพิ่นก็เออยังบ่ถิ่มบ่ปะเฮาหั่นน่ะเนาะเพิ่นก็ยัง
เออนั่นเอา
เบิ่งบุญนำตั้งใจเรียนหนังสือนะ ตั้งใจเรียนหนังสือเรียนมันเก่งคือบุญคงอ่ะ <laughs> บุญคงมื้อนี้เฮาบ่เห็นซ้ำเพราะว่าน้องไปโรงเรียนนำหมู่มาเนาะ
เออยังบ่มามันเอาเข้าไปกินอืม
อืม เอาข้าวไปกินเอาเนาะ อืมเออโอกาสหน้าเฮามาก็ค่อยเห็นคือเก่านะ
อืม
ดีใจที่น้องบ่ต้องให้น้องออกโรงเรียนนะทั้งสองคนให้เรียนหนังสือกันน่ะ
มันเออ เออ เขาก็ว่านั่นเออไปก็ทุกข์จนก็ยาแต่ก็ไปนำหมู่นำคู่ไปฮอดทางใดฮอดปอใดถ้าบ่มีอันไปจดไปนั่นเป็นซื้อไปนั่นฮอดบ่อน พักยังค่อยพักก็ว่านั่นพ่อแม่ทุกข์ก็บ่มีหยังดอกก็
อืมแม่นนะ อืม
เอาไปอยู่ทางนี้เพื่อเข้าโรงเรียนอนาคตนั่นลูกกันแหละ
อืมแม่น
ถ้าว่าลูกบ่เข้าโรงเรียนก็บ่อยากไปมานำหมู่นั่นนี่โอ้
แม่น <laughs>
เป็นรถเป็นรางยังขี่ก็บ่มีก็
อืม
ทุกข์ก็จนแท้นั่นแหละ
โดยโดยเอาเฮาก็ขอตัวกลับก่อนซะนะ
อืม
อืมอยู่ดีมีแฮงเด้อ
อ่าๆ
ทั้งสองทั้งสามคนสี่คนเบิ่งเอื้อยมาก็ฝากสบายดีเพิ่นเด้อ
อ่า
อืมเฮาบ่ได้เห็นเพิ่นนะ เอากลับก่อนเด้อบุญนำนะ อ่า ก็โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เฮาก็ได้มามอบเครื่องมอบของให้ทางอ่าพ่อของน้องบุญคงเป็นที่เรียบร้อยก็คือน้องบุญคงกันบ่อยู่เนาะเพราะว่าเฮามาตอนนี้เป็นตอนตอนสวยแล้วแหละ ก็น้องกันไปโรงเรียนเอาข้าวไปกินอยู่โรงเรียนเลยเฮาก็เลยบ่ได้เห็นน้องแต่ว่าเฮาก็มาเห็นทางพ่อทางน้องบุญนำอ่าเป็นเฮือนซ่านบ้านซองเพิ่นเนาะเฮาก็เอามาฝากมาต้อนให้ทุกคนพอหายคิดฮอดกันเนาะทุกคนเนาะก็โอกาสหน้าเฮาได้เข้ามาเฮาก็จะไปหาน้องบุญคงอีกกันนะเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็ถามหานะว่าอยากเห็นน้อง อ่าแต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ได้เห็นเนาะก็ไปโอกาสหน้าเนาะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็ได้อ่ามอบเครื่องมอบของให้กับพ่อน้องบุญคงเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็คือเป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางต่างประเทศเนาะเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเพิ่นส่งมาอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์เนาะให้กับน้องบุญคงในครั้งนี้ให้เฮาซื้อเป็นอ่าข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็มอบเงินจำนวนน้อยหนึงให้กับทางพ่อน้องบุญคงเอาไว้ใช้จ่ายในสิ่งที่เขาเจ้าจำเป็นนั่นนะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจเนาะขอขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญของเฮาแล้วก็ขอขอบคุณขอบใจที่เพิ่นให้เฮาเป็นสะพานบุญให้เนาะขอให้เพิ่นจงมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอ่าเงินคำไหลนองเงินทองไหลมาเนาะทุกคนเนาะก็สำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็ต้องขออวยพรใส่ให้ทุกคนอยู่ดีมีแรงประสบผลสำเร็จทุกประการเนาะสาธุ โอเคสำหรับคลิปนี้บ่าวลีขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ไสก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสบายดี